ที่นี่ก็คำว่า ธรรมกายธรรมกาย ภาษาคน เขาถึงมันนิมิตที่เห็นในนิมิต เป็นองค์ธรรมกายรูปร่างอย่างนั้นสีสันอย่างนี้แปลกแปลกแตกต่างกันตามหมู่ตามพวก มันก็เรียกสิ่งที่ เห็นในนิมิต แต่ถ้าภาษาธรรม มีอย่างเดียว นั่นคือ ไวยพจน์ ของคำว่า พระพุทธองค์ พระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าพระองค์จริง คือธรรมกาย ที่พูดกันอยู่เสมอว่าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นตถาคต ผู้ใดเห็นรูปร่างของตถาคตแต่ไม่เห็นธรรมผู้นั้นไม่ชื่อว่าเห็นตถาคต เพราะว่าพระพุทธองค์ที่แท้จริงคือธรรมกายคือธรรมะ ความถูกต้องที่ดับทุกข์ได้เรียกว่าธรรมะ ธรรมกาย อันนั้น นี่อยู่ในพระพุทธเจ้า ธรรมกายนั่นจึงเป็นชื่อของพระพุทธเจ้ามีอยู่หลายคำ คำที่พระองค์ตรัสถึงมากที่สุดก็คือคำว่าธรรมกายเนี่ย